ฮ็อตเแซงหน้าพ่อ พอร์ช ศรัณย์แชร์ภาพน้องโฮม 1 วันพันอารมณ์ เปิดตัวลูกชายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มพอร์ช ศรัณย์บอกได้เลยค่ะว่าน้องโฮมนั้นในวัย 9 เดือนสำเนาถูกต้องหล่อถอดคุณพ่อพอร์ชมาแบบเป๊ะๆเลยล่ะค่ะ ล่าสุดพอร์ชนั้นก็ได้ออกมาโพสต์ภาพลูกชายอีกครั้งพร้อมแคปชั่นที่เขียนไว้ว่า mood วันนี้อารมณ์เป็นล้านเลยจ้า ท่ามกลางคอมเมนต์ที่เข้ามาชื่นชมในความน่ารักกันเพียบ และโพสต์เนี้ยก็ยังเรียกยอดไลค์ถล่มทลายหลักหมื่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ นอกจากนี้คุณพ่อพอร์ชนั้นก็ยังได้เปิดอินสตาแกรมให้กับน้องโฮมแล้วด้วย หากใครอยากติดตามความน่ารักก็สามารถกดติดตามกันได้เลย ถอดแบบคุณพ่อมาแบบเป๊ะๆจริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ